คุณเบียร์คิดเห็น อย่างไรเกี่ยวกับอุตรกุรุทวีปครับก็ไม่คิดเห็นอะไรไม่ได้คิดอะไรเลย ก็ตามนั้น มันต้องคิดอะไรอ่ะ <coughs> ทำไมพระเจ้าไม่มีจริงคะอ้าวแล้วมีจริงยังไงอ่ะ อธิบายกูฟังหน่อยสิมีจริงยังไงก็ไม่มีจริงกูก็ตอบไม่มีจริงมึงใช้กูตอบว่ามีจริงได้ยังไงในเมื่อมันไม่มี มึงอธิบายเหตุผลของการมีของพระเจ้าหน่อยสิเพราะกูไม่เห็นผลตรงนั้น กูยึดตามหลักคำสอนพระเจ้าไงถ้ามึงยึดตามหลักใครมึงก็ยึดตามหลักนั้นไปแต่กูยึดตามหลักคำสอนว่าไม่มีไงมึงจะให้กูบอกว่ามีได้ยังไงก็เหมือนเมื่อมันไม่มีก็มันไม่มีเหตุผลในการมีอ่ะ ใครสร้างโลกนี้ไม่มีใครสร้างอ่ะ ระหว่างโมโหแล้วเรารู้ตัวแล้วดับได้ <coughs> กับเราตั้งสติได้ก่อนจะโมโหอะไรจะดีกว่ากันดีทั้งคู่อ่ะ ไม่มีอะไรดีกว่าเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่มึงจะไม่โกรธ มันเป็นไปไม่ได้คนที่ไม่โกรธคือพระอนาคามีถ้ามึงไม่ใช่อนาคามียังไงมึงก็โกรธเพราะผัสสะมันกระทบ มึงไม่มีทางตั้งสติได้ก่อนโกรธมึงต้องโกรธก่อนแล้วมึงถึงตั้งสติดับมันได้ มึงลำดับเหตุไม่ถูก วิญญาณจึงมีสังขารหรือสังขารจึงมีวิญญาณสังขารและจะมีวิญญาณสิ เวลาไปทำบุญที่ตู้เขียนไว้ ดอกไม้ชุดละ20ใส่20 3ชุดบาปไหมเอามึงไม่ทำตามกฎกติกานะ มันก็ต้องผิดสิเขาใส่ไว้แบบนั้นมึงไปหยิบเกินอ่ะมันก็เหมือนขายของอ่ะเขาขายของขนมเลห่อละ5 บาทอ่ะ แต่มึงไปหยิบ3ถุงอ่ะมึงก็ต้องจ่าย15 บาทแต่มึงไปจ่ายแค่5 บาทก็เท่ากับขโมยสิ คุณเบียร์คิดอย่างนั้นนี่คืออะไรครับอะไรอ่ะไม่เข้าใจ ถามอะไรอ่ะงงไม่เข้าใจ เราลดน้ำศพแล้วให้ลดไปทางเดียวห้ามย้อนไม่เกี่ยวอะนะ สรรหาไปแต่งกันเนาะจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ น้ำพริกเผ็ดไหมเผ็ดมากจ้าใครจะซื้อน้ำพริกกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ไปกดเอาเลยน้ำพริก น้องชายอยากถือศีลแปดตามผมแต่ไม่สะดวกจะเริ่มแค่วันอาทิตย์ได้ไหมได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะสัปดาห์ละวันก็ทำได้ อีคนที่ถามว่าถูกหวยทำยังไงเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงนะ ถ้าทำสูตรไม่เผ็ดบ้างจะดีบ้างเดี๋ยวขอคิดก่อนจะทำหรือเปล่า ทำไมคนเชื่อเรื่องพระเจ้าเยอะจังไม่รู้มึงต้องไปถามเขาอะนะ วันนั้นท่านพลาดเองพลาดเรื่องอะไรอ่ะ <coughs> ใครพลาด อาจารย์เวลาซื้อรองเท้ามาใหม่ทำไมต้องกัดมันก่อนครับมึงเป็นหมาเหรอกัดรองเท้าอะฮะ ผมชอบตกปลาตกเป็นกีฬายังเลิกไม่ได้ครับแต่ตกแล้วปล่อยครับยกเว้นพวกเอเลี่ยนถ้าตกแล้วอนุรักษ์ตกแบบบาปจ้า บาปเลิกซะมึงอย่าไปเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยาก <coughs>